การทำแนวคันดินที่เพิ่มสูงมากกว่า 3 เมตรตลอดถนนสุขาประชาสรรค์หรือซอยวัดกู้ที่คู่ขนานกับฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตอำเภอปากเกร็ดคือแผนสำรองในกรณีที่เขื่อนและแนวกระสอบทรายที่กั้นน้ำไม่ให้ไหลบ่าเข้าท่วมตัวอำเภอต้านไม่ไหว แนวคันดินที่เห็นอยู่นี้ก็จะคอยรั้งน้ำไว้อีกชั้นหนึ่งมนัสเปิดชั้นเจ้าหน้าที่เทศกิจ 4 เทศบาลนครปากเกร็ดยอมรับว่าเทศบาลนครปากเกร็ดสั่งเพิ่มขนาดคันดินให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนที่ระดับน้ำจะล้นคันดิน
ตอนนี้เราก็เพิ่มความกว้างเพิ่มความแข็งแรงนะครับ คือทางนี้ทางเทศบาลนะครับโดยท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์นะครับก็ได้ให้เจ้าหน้าที่สรรพกำลังทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับลงมาตรงนี้นะครับเพื่อเสริมกั้นเขื่อนอันนี้ก็คือเป็นแผนสำรองแผนที่2ของทางเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ ปัญหาหลักของถนนเนี่ยซอยวัดกู้เขาเรียกซอยวัดกู้นะสุขาประชาสรรค์ก็คือเรื่องการสัญจรไปมาตอนนี้ที่เรากลัวที่สุด ที่เราตั้งคันดินไว้เนี่ย รถนะฮะจะเข้าออกเป็นปริมาณมากและตรงไหนที่มันมีน้ำท่วมขังเนี่ยรถที่วิ่งด้วยความเร็วเนี่ยน้ำจากล้อเนี่ยนะฮะมันก็จะไปเซาะด้านใต้เขื่อนนะฮะแล้วก็จักรยานยนต์นะครับ ก็ <laughs> เนี่ยก็คือต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่ามันเป็นโคลนนะฮะมันก็มีล้มตลอดเราก็เขียนป้ายเตือนตลอดก็คือก็ยังมีอยู่ แต่ที่เป็นห่วงก็คือเรื่องรถยนต์นะฮะที่สัญจรไปมาก็คืออยากให้ขอความร่วมมือให้ช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศบริเวณหน้าวัดกู้ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีที่มีการกั้นคันดินให้สูงขึ้นกว่า 3 เมตรนะคะเพื่อป้องกันน้ำที่ไหลทะลักจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงสู่หมู่บ้านของประชาชนในซอยสุขาประชาสรรค์ 2 ค่ะ
การสัญจรไปมาในซอยวัดกู้อาจจะยากลำบากมากขึ้นไม่อนุญาตให้รถยนต์ผ่านเข้าออกจากตัวอำเภอปากเกร็ดแต่ยังสามารถใช้เส้นทางซอยข้างโรงเรียนอัมพรไพศาลเข้ามาถึงวัดหงทองจากนั้นต้องใช้รถจักรยานยนต์หรือจักรยานทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้รถแบ็คโฮและรถบรรทุกขนดินมาเสริมคันดินกั้นน้ำซึ่งประชาชนในชุมชนนี้ให้ความร่วมมือและเข้าใจสถานการณ์
พยายามอะทำไงได้ ก็ต้องพยายามแบบ ทางที่มันที่ลื่นคือเราก็ต้องระวัง ในการขึ้นในการอะไรก็มีเจ้าหน้าที่บางทีเขาว่ามาทำสะพานให้ทำสะพานให้ขึ้น
ก็คืออำนวยความสะดวก
ค่ะอำนวยความสะดวกแก่พวกเราเราเห็นใจเจ้าหน้าที่แล้วเพราะเจ้าหน้าที่ตอนนี้คือทุกคนแย่แล้ว เจ้าหน้าที่แย่แล้วไม่ได้เจอหน้าลูกหน้าเมียแล้วตอนนี้ คือจนกว่าน้ำจะลดถึงจะได้เจอหน้าลูกหน้าเมียแล้วเจ้าหน้าที่ตอนนี้เราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ เราต้องเห็นใจเขา บางทีนี่บางวันออกมาเนี่ยอย่างออกมาเนี่ยก็จะโบกรถอย่างรถดินมาเนี่ยมอไซค์ไม่หลบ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 น้อยแล้วรถดินมาเราต้องช่วยกัน โบก คือเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ทำงานสะดวก อย่างตรงไหนแตกตรงไหนรั่วอะไรเงี้ยเราแจ้งเขาเขาก็จะได้มารวดเร็วทันใจ
นะคะ
ก็ช่วยได้เยอะฮะไม่งั้นก็มันก็พังเข้านี่หมด ครับผม
แต่มันก็ทำให้เราแบบเดินทางเข้าออก
เอาก็อาจจะลำบากหน่อย
แล้วยังไงทนได้ไหม
ครับผม มันก็ต้องทนได้ฮะไม่งั้นมันก็ลำบากยิ่งกว่านี้ถ้าเกิดปล่อยคันดินลงมา
ค่ะเห็นว่า
ครับผม
เราเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหมคะ
เข้าใจครับผมก็เห็นใจเขามากครับ
ถึงแม้ว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จะสิ้นสุดลงในแสงสุดท้ายของวัน แต่เมื่อถึงเช้าวันใหม่การเริ่มต้นของความสามัคคีระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งค่ะ แสงดาวนินจินดา ครบมุมข่าวรายงาน
สูงไปแล้ว